ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านครับผม FC ทุกท่านนะครับ มาได้ ลงคลิป เหมือนแล้วครับผมก็คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมา ตัดไม้ข้าวหลามครับเนาะ ว่าต้นมันเป็นจะได้นะครับ ไม้ข้าวหลามนะครับ ชีวิตหนุ่มชุมชนครับเนาะ ใส่ดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ ช่วยกดติดตามนะครับ ติดตามกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปเอาไม้ข้าวหลามคือพี่น้องได้ดูนะครับ ว่าต้นเป็นจะได้เนาะ ครับ บางคนก็บอกว่าต้นไม้ข้าวหลามนี่เป็นจะได้มา ตัวมาครับ นี่ครับ ต้นไม้ข้าวหลามครับเนาะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะตัด ไปใส่นะครับเนาะ ใส่ไปเผานะครับ โอ เคครับผม ใครที่บ่เคยเห็นไม้ข้าวหลามเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูครับเนาะต้นเป็นจะนี่นะครับ ไปดูใกล้ๆบ่อัน เนาะดูใกล้ๆเลยครับบางคนก็ มันบ่ชัดเนาะ เนี่ยนะครับ ต้นเป็นจะนี่นะครับเนาะกอมเป็นจะนี่นะครับนี่ครับ ต้นไม้ข้าวหลามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาเล่มนี้ครับเนาะ เล่มมะม่อนี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวทำการตัดเอา นะครับ ปองไม้ข้าวหลามนะครับ วิธีการตัดนะครับ ตังใดเป็นตังปากตังใด จะเป็นตังก้นนะครับเนาะ ตังปากก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตังปากนะครับ เอา ตังเก้านะครับตังเก้าที่มันลงนะครับ เอาไปเป็นตังปากครับเนาะ แล้วตังปลายนี่จะเป็นตังไอ้ก้นนะครับ เวลาเขาใส่นะครับเนาะ นี่นะครับ <laughs> ข้าวหลามหนาครับนี่ หนาไปหน่อยครับเนาะ นี่ครับ นี่กี้คือนี่ตั้งปลายนะครับเนาะนี่ตั้งเก้านะครับ เอาตัด บนข้อนะครับ เป็นในตั้งปากมันนะครับเวลาเขาใส่เขาก็ จะเอาขึ้นจีนะครับกอกตรงนี้นะครับ โอเคครับผม นี่ครับ ต้นมันเป็นเช่นนั้นครับไม้ข้าวหลามเนาะ <laughs> บางคนก็บ่ฮู้ครับบ่ฮู้จักนะครับข้าวหลามเป็นจะได้ คลิปนี้ครับ พาพี่น้องมา ตัดนะครับ โอเคครับผม ฮู้จักกันแล้วนะครับเนาะไม้ข้าวหลามนะครับ โอเคครับผมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ FC เก่าๆก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับ FC เก่าๆและใหม่นะครับ ที่รับชมชีวิต ช่องชีวิตหนุ่มชุมชนด้วยดีเสมอมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ผม พามาให้ดูเก้าข้าวหลามครับเนาะ จะได้ก็ ขอละตัวลาไปก่อนนะครับ จะได้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ โอเคครับผมได้แล้วครับไม้ข้าวหลาม ไปกลับบ้านกัน